สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บจ้ามื้อนี้สาวลาวจะพามาหมักหมูจ้า หมู หมูกระทะนะคะทุกคน สาวลาวก็ใส่น้ำมันงาลงไปแล้วค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะทุกคน น้ำมันหอยเสร็จเรียบร้อยก็ใส่แล้วแต่คนชอบนะคะ เป็นหมูที่เขาแบบเขาสไลด์มาแล้วค่ะ หมูสามชั้นจ้า ตามด้วยน้ำตาลปี๊บจ้าพี่น้อง เพิ่มความหอมและความกลมกล่อมนะคะ ใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะ ใส่ไปสองฟอง ใส่ไปหนึ่งฟองก็ได้ค่ะ แต่สาวเราก็ใส่รสดี ใส่รสดีลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย หมูเราประมาณเกือบโลนะคะ ประมาณแปดถึงเก้าขีดนะคะ ใส่งาลงไปค่ะ เมล็ดงาลงไปมันจะเพิ่มความหอมนะคะทุกคน น้ำตาลปี๊บเราก็ขยี้ให้ละลายนะคะ หลังจากสาวเราไปฉีดวัคซีนมานะคะ ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะคะ ฉีดวัคซีนคำ เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ ฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วค่ะ เอ็กต้านะคะ ว้าวโบเป็นปันไดค่ะ ไม่รู้คนเรียกว่าวัคซีนยี่ห้ออะไร แต่ว่า <laughs> เท่าที่หมอพูดมาจำได้แค่นี้ค่ะ กลับมาก็เลยมีน้องที่เขาในบ้านนี่แหละแม่บ้านคนใหม่เขาแบบเขาอยากกินน่ะ เขาอยากกินหมูกระทะก็เลยจัดซะเลยสาวสีจ้า สาวสี วันเกิดสาวสีจ้า
สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาเด้อมากินหมูกระทะพบพ่อกั้บช่องสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้พามากินหมูกระทะเด้อ
เต้นด้วยนะบ้านโอ ย
กลางธรรมชาติแต่ออกจะดึกไปหน่อยแนมโบเห็นแล้วจ้าน้ำซุปเฮามื้อนี้ปิกนิกหน้าบ้านเด้อพี่น้องว่าชิถ่ายให้ตอนแรกลืมลืมถ่ายบริเวณนะนะนอกบ้านเท่านี้แหละ
ป๊าดเอฟเฟกต์นี่ค่ะว่างามค่ะ
นี่น้ำจิ้มมีสองอย่างจะเลือกเอาด้วยจ้า
สบายดีจ้ะลุงไซ
โอเค
โอ้ยงามเด้เอฟเฟกต์ตัวนี้เด้
สาวสีสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พ่อบ้านสวัสดีครับ
กำลังสิพากันกินหมู
พ่อบ้านขาอ๋อพ่อบ้านสวัสดี ไปวัดดี
สบายดีเด้อ
เหรอ สบายดี เพราะว่ากำลังเอ็น
อ่ะลูกชายพ่อบ้านบอสวัสดีครับยัง
ลูกชายลูกชายกำลังตื่นเต้น
แล้ว
นี่ชื่อตะวันนะคะ
อยากนำเด้นี่เดี๋ยวเบิ่งดูหุ่น
โอเค
กินเหลืองแม่ คลิปแม่บางคลิปมันยังไม่ทำเงินให้
กำลังย่างจ้าทุกคน มาพ่อบ้านจัดการเลยลงมือ
กิน
เอาอะไรลูก น้ำมันซุปเปอร์
ยังค่ะ
มามามาทุกคนนี่มีไส้ตันน้ำเด้อพี่น้องเลย วงใหญ่มาก โอเค
อันเดียวโย
สวัสดีกล้องแล้วบัตรเนี่ย
สบายดีเจ้า
สบายดีเจ้า สบายดีจ้า
อ้าวว่าวจำขอย
มาเด้อมากินหมูกระทะกันจ้ะ
โอ้ยบ่ บ่มีซ้ำฉันอันนั้นเป็นน้ำมันเนาะน้ำมันเอาน้ำมัน
นี่ดิ
เอามักแล้วมันอันนี้เป็นน้ำมันบ่ อ้าเพลงเบาค่ะใช่เนาะ
เอาด้วยกันเนาะ
กินเออ
ความจริง ความจริงถ่ายแป๊บเดียวก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเดี๋ยวจะปิดกล้องแล้ว
เชิญค่ะ
โอ้
ถ่ายแป๊บเดียวเอง
กล่องไปเห็นตัวดอก
เออนะดีแล้วมันจะเข้าเงิน
อืมดูเห็นหรอกเห็นแต่ ตะวันก็ไม่เห็นเลยตะวัน ถ่ายแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวก็จะปิดแล้ว
สวัสดีโทรศัพท์
เอ้ยบ่มีแนวหยินติ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตู้เนี่ยไปเอาข้างหลังคุณ ซื้อมาเมียถามว่าเอามา ตู้ข้างหลังหันมาคนละคน
ยังไม่ได้ เราเอาวะ
ใส่ของว่ะ
อย่างมันรถซื้อมาแล้ว
ชีนกเป็นนกจ้ะ เดี๋ยวรออีกสักหน่อย <laughs> พูดถึงผัวเรานะ ไม่ใช่ผัวคนอื่น
อืดฟัน